สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ในเมืองศรีสะเกษเช่นเดิมนะครับอยู่ข้างๆสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษนะครับวันนี้ พาทุกท่านมาชิมกาแฟนะครับเป็นร้านคาเฟ่ Cafe Racotta นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ Cafe Racotta Coffee and Pastry Bar นะครับคุณผู้ชมครับ นั่นแหละครับร้านอยู่ตรงโน้นนะครับ Coffee and Pastry Bar นะครับ Cafe Racotta นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือร้าน กาแฟ Cafe Racotta นะครับอยู่ ข้างๆกับสภ.เมืองศรีสะเกษนะครับสถานีตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมข้างในกันนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะกาแฟร้านนี้เมนูไหนครับที่อร่อยที่สุดครับ ลาคอตต้าเลยนะเอาละงั้นก็เดี๋ยวลองสั่งเลยนะครับลาคอตต้าเย็นนะครับแก้วหนึ่ง ก็คือบรรยากาศของร้านนะครับ Cafe Racotta ข้างสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษอ่ะมีพวกเค้กนะครับขนมต่างๆมีด้วยนะครับมีเค้กมีอะไร ขนมทานเยอะแยะเลยครับคุณผู้ชมครับ อ่ะผมสั่งแล้วเดี๋ยวผมจะไปลองทานกาแฟดูนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองชิมนะครับราคอตต้านะครับ อยู่ข้างๆสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษนะครับวันนี้มาชิมกาแฟนะครับคุณผู้ชมครับ Cafe Racotta นะครับเดี๋ยวชิมดู นี่คือกาแฟที่เขาแนะนำนะครับที่น้อง ในร้านนะครับแนะนำว่าตัวนี้แหละครับ เป็นราคอตต้านี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็ สรุปแล้วก็ กลมกล่อมดีนะครับคุณผู้ชมครับก็ขอเชิญนะครับถ้าท่านใดที่มาจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็มาที่ Cafe Racotta นะครับอยู่ข้างๆสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษนั่นเองนะครับก็ขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ